สวัสดีครับ กับผมนายวิชัยราชธานี ผู้อำนวยการโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยนครศรีธรรมราช นำเสนอผลงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดประเภทสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาขนาดกลาง ด้านวิชาการ โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยนครศรีธรรมราช เป็นโรงเรียนที่จัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์พิเศษ เพื่อพัฒนานักเรียนที่มีความสามารถด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยนครศรีธรรมราช เป็นโรงเรียนที่พัฒนานักเรียนให้มีจิตใจบุคลิกลักษณะอันพึงประสงค์ และมีคุณภาพการศึกษาอยู่ในระดับเดียวกับโรงเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นนำของนานาชาติ โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยนครศรีธรรมราชจัดตั้งขึ้นตามมติของคณะรัฐมนตรี มีภารกิจที่สำคัญ หก ประการ และมีอุดมการณ์และเป้าหมายของโรงเรียนที่ต้องดำเนินการพัฒนาให้บรรลุ เก้า ประการ ในการดำเนินการโรงเรียนจะใช้กระบวนการ พี แอล ซี เป็นกระบวนการสำคัญในการขับเคลื่อน ด้วยประสบการณ์ที่กระผมเคยพัฒนางานกระบวนการเรียนรู้เกี่ยวกับ พี แอล ซี ร่วมกับครุสภา โดยได้รับทุนสนับสนุนการพัฒนากิจกรรมวิชาชีพด้วยกระบวนการ พี แอล ซี ของครุสภาต่อเนื่อง ห้า ปี ตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และกระผมได้รับรางวัล โอเบกอวอร์ด ระดับชาติ ชนะเลิศเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมระดับมัธยมศึกษา ตอนต้น และได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมระดับประถมศึกษา ด้านการส่งเสริมการใช้นวัตกรรม พี แอล ซี จากประสบการณ์ของการใช้กระบวนการ พี แอล ซี ในการพัฒนาคุณภาพของโรงเรียนที่เคยปฏิบัติงานมาอย่างต่อเนื่อง กระผมจึงได้นำกระบวนการนี้มาใช้พัฒนาต่อที่โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยนครศรีธรรมราช นวัตกรรมที่ใช้กระบวนการ พี แอล ซี ก็คือนวัตกรรม iCare พี ซี เอส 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 เอ็น เอส ที นวัตกรรมนี้เป็นนวัตกรรมที่จัดทำขึ้นโดยผ่านกระบวนการการมีส่วนร่วมของทุกๆฝ่าย การมีส่วนร่วมของทุกๆฝ่าย เช่น คณะกรรมการบริหารวิชาการ คณะกรรมการบริหารโรงเรียน หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ ร่วมกันคิด ร่วมกันวิเคราะห์ ร่วมกันเก็บข้อมูล และก็นำไปสู่การปฏิบัติ ทดลองปฏิบัติ นำมาแก้ไขปรับปรุงพัฒนาจนสรุปเป็นนวัตกรรม iCare พี ซี เอส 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 เอ็น เอ ที นวัตกรรมตัวนี้มีองค์ประกอบหลักที่สำคัญคือ I ข้อมูลสารสนเทศ Care กระบวนการทำงาน พี ซี เอส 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 เป็น ค่านิยมขององค์กร เอ็น เอส ที ก็คือวัฒนธรรมการทำงาน การขับเคลื่อนนวัตกรรมไปสู่การปฏิบัติ ต้องขับเคลื่อนผ่านระบบบริหารงานทั้ง สี่ กลุ่มบริหาร คือกลุ่มวิชาการ กลุ่มแผนงานและงบประมาณ กลุ่มบริหารทั่วไป กลุ่มบริหารกิจการนักเรียน ทำให้พัฒนาคุณภาพนักเรียนอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลในระดับ ชาติ เช่น พัฒนารางวัลคุณภาพพิเศษแห่งสพท โอเบก Special รางวัลระดับชาติ ซึ่งเป็นรางวัลระดับ สาม ดาว ห้า ด้าน นอกจากนี้ทำให้ครูสามารถส่งรางวัล โอเบก Award และได้เป็นตัวแทนระดับภาคใต้เข้าประกวดระดับชาติถึง สิบสี่ รายการด้วยกัน ผลงานที่เกิดขึ้นกับนักเรียนที่เกิดจากการใช้นวัตกรรม เช่น ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการเรียนระดับชั้นม.ต้น ระดับม.หนึ่ง ถึงม.สาม ร้อยละของผลการเรียนที่มีผลการเรียนตั้งแต่เกรด สาม ถึงเกรด สี่ ถึงร้อยละ เก้าสิบแปดจุดห้าเก้า ระดับม.ปลายผลการเรียนเกรด สาม ถึงเกรด สี่ ถึงร้อยละ เก้าสิบสองจุดสองศูนย์ ผลการสอบโอเน็ตของนักเรียนชั้นม.สาม ร้อยคะแนนเต็มมี สี่ คนในวิชาคณิตศาสตร์ และทุกวิชาวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย ผลการสอบค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับชาติทั้งหมด ผลการสอบโอเน็ตม.หก ทุกวิชาคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับชาติทั้งหมด ตัวของกระผมเองได้รับรางวัล Best Practice ระดับดีมากในการสร้างความตระหนักและเห็นคุณค่าของการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือว่า โอเน็ต ในกิจกรรม โอ เบก Fair Share and Learn ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนส่งเสริมพัฒนานักเรียนเข้าสู่โครงการเข้าค่ายสอวนโอลิมปิกวิชาการถึง แปด ค่ายด้วยกัน และเราได้รับรางวัลระดับชาติของค่ายสอวนโอลิมปิกวิชาการในระดับชาตินักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนานวัตกรรม เข้าร่วมกิจกรรมในวันนักประดิษฐ์แห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่อาคารไบเทคบางนานะครับ มีจำนวนถึง สี่สิบ ผลงานนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมถึง เจ็ดสิบสี่ คนด้วยกัน นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทาน นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองจากกิจกรรมโครงงานนานาชาติจากประเทศสหรัฐอเมริกา นักเรียนได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนเข้าสู่การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปศึกษาที่โครงการเซิร์นที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ นอกจากนี้ ผลของความสำเร็จของการพัฒนาของโรงเรียนมีผู้มาศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้เช่น คณะของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดระนอง คณะของผู้บริหารสถานศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตสี่มาศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากผลการใช้นวัตกรรมทำให้เกิดผลลัพธ์ต่อผู้เรียนทำให้เกิดผลลัพธ์ต่อครูทำให้เกิดผลลัพธ์ต่อโรงเรียนทำให้เกิดผลลัพธ์ต่อหน่วยงานองค์กรและเครือข่ายทางวิชาชีพนำไปสู่การพัฒนาของนักเรียนและคุณภาพของโรงเรียน โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยนครศรีธรรมราชให้เป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นนำเทียบเท่ากับโรงเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นนำของนานาชาติตามภารกิจและอุดมการณ์ที่มติของคณะรัฐมนตรีได้มอบหมายสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปในโอกาสต่อไปขอบคุณครับ